เมื่อเราได้ยินเสียงประกาศเนี่ยเราก็ต้องพาเด็ก ขึ้นไปข้างบน
เขาก็ปิดไว้รู้ว่าไงล็อกประจำ ไม่เคยล็อกแม่ค่ะสามคน
เดียวด้วย อ๋อวันหนึ่งมีคนเวลาล็อกก็ ลงให้สุดลงให้สุดใช่ไหม
มือจับหู ไหล่ หู เพราะอะไร เฮ้ยอย่าจับตามครูทำไมอะเอาใหม่
ก้าวไอเนสอยู่ไหนก้าวไอเนสอ่ะรังแกลูกกูเหรอ
มีเหตุผิดปกตินะขอให้คุณครูพานักเรียนขึ้นชั้นบนอาคารเรียนเลยค่ะ
ไอ้ก้าวไอเนสอ่ะ
เอาลูก
รังแกลูกกูเหรอ
ปิดประตูให้
ฮะ รังแกลูกกูเลย ทำไมชอบแกล้งเพื่อนเหรอ ฮะ มึงเป็นอะไรอยู่นิ่งๆไม่ได้เหรอชอบแกล้งเพื่อนอ่ะ
อุทัยแจ้งสายตรวจต่อ07ว4ตรวจสอบเหตุชายคลุ้มคลั่ง ภายในโรงเรียนวัดหนองน้ำส้ม
รังแกเลยนะเพื่อนๆน่ะนักเลงเหรอ เฮ้ย แก้วเล็กอยู่ไหน ทำไมชอบรังแกเพื่อน ทำไมไม่เคยดูแลลูกศิษย์เลย ปล่อยให้รังแกเพื่อนได้ไง โรงเรียนนี้ได้ยังไงเนี่ย ไอ้ก้าวไอ้เล็กออกมา ไหนอยู่ไหนสองตัว
ไทยต่อ07ว4ว4 ให้ครับให้ครับต่อ07ว4โรงเรียนวัดหนองน้ำส้ม
ไอ้ก้าว มึงเรียกไอ้เลสมาด้วย กูแสบคอหมดแล้ว มาทำไม ไม่วาง มึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงไม่ใช่พ่อแม่กู มึงไม่ใช่พ่อแม่กู
ยิงอ่ะ
กูไม่กลัวมาดิ
ยิงอ่ะ
มาดิ กูก็พอศึกษากฎหมายอยู่พอสมควรล่ะมึงกล้ายิงกูไหมล่ะ
มากูยิงอ่ะ ไทยใช้ตรวจตรงจุด
มึงกล้ายิงกูไหม
ต่อ07
กูก็พอรู้กฎหมายกูโดนจับมาหลายข้อหาแล้ว
ชายข้าง
กูเข้าออกจากคุกเป็นประจำคุกก็เหมือนบ้านหลังที่สองของกูอะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
อุทัยแจ้งชุดปฏิบัติการชุดไม้งามชุดที่1ว4ร่วมสายตรวจต่อ07เหตุชายคลุ้มคลั่งเวลานี้
เอ็ด
โรงเรียนวัดหนองน้ำส้ม
ไม่วาง
ถอยไปถอยไปถอยไปน้องถอยไป
เอาดิเอากูวางแล้ว มาเลยมาจับเลย
ถอยไปอย่างนี้ดิ
นี่ไงต่อเดียว
ถอยไปอีก
มาดิ
ยิงอ่ะ ยิงอ่ะ
กู้ภัยอยุธยา
เว้ย อะไร
เตรียมอุปกรณ์
มึงไม่เข้าใจหรอกลูกกูโดนแกล้งอ่ะ เข้าใจหรอกมึงมีลูกไหม ทีมเหี้ยอะไรกูบอกมึงมีลูกเปล่าดังมาเซตทีมไหม
แนวหน้ารู้อ่ะ หยุด ตั้งแนว
ได้ฝึกมาไหม
ชักเข้าไป
ใครไปกินข้าวแดงที่คุกล่ะ ห้องเราเหม็นไอ้เหี้ย
น้องวางมีดลงนะ
ถ้ามึงตามมาได้กูบอกเลย
ชักเข้าไปเข้าไป การตีปีกหมาไปตีปีกหมาไปตีไปตีไป
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
โอเวอร์ เร็วๆเอากระชับ
โอ้ยตำรวจรังแกประชาชน ถ่ายคลิปไว้เลย ตำรวจที่นี่รังแกประชาชน แม่งโอ้ย
เอาขึ้นรถ
กรณีชายคุ้มข้างโรงเรียนวัดหนองส้มว24คุมตัวส่งสภ.เวลานี้เปลี่ยน
พานักเรียนลงที่ปลอดภัยด้วยค่ะตอนนี้
ครับตำรวจนะครับตำรวจมาแล้วครับ
แล้วนะคะ ครูที่อยู่ด้านในเปิดประตูด้วยนะคะ
ตามเด็กด้วยตามเด็กด้วย ชุดหนึ่งตามเด็กชุดหนึ่งตามเด็กเลยตามเด็กไป
ขอบคุณนะลูก
ออกไปข้างนอกนะ เรามีคนอย่างนี้ โอ้โหแบบนี้หรือเปล่าเราไม่รู้ เราแค่เขามาเข้ามาจริงๆเราทำอยู่ใช่ไหม เข้าใจไหมครับ วันนั้น เรียนเรื่อง ยาเสพติดและเรียน วันนี้เอาเรื่อง